แกนนำพรรคเพื่อไทยอุดมเดชรัตนเสถียรบอกว่าไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสภาปฏิรูปแห่งชาติที่ให้มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงเพราะจะคล้ายกับการเลือกประธานาธิบดีไม่เหมาะกับประเทศไทยที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เช่นเดียวกับประธานนปช.ธิดาถาวรเศรษฐ์บอกว่าข้อเสนอให้มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงเคยมีการเสนอสมัยที่มีการร่างรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มาแล้วแต่สุดท้ายไม่ได้รับความเห็นชอบเพราะมองว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีโดยตรงนั้นปัญหาไม่ได้เกิดจากการเลือกของประชาชนแต่อาจมีกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ไม่เห็นด้วยเพราะมีปัญหาต่อการกระจายอำนาจ ดังนั้นจึงมองว่าเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งการที่พรรคการเมืองส่งผู้สมัครที่จะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีให้อยู่ในบัญชีรายชื่อหมายเลขหนึ่งหรือจะให้คณะรัฐมนตรีอยู่ในลำดับหมายเลขถัดมาจะเหมาะสมกว่า โดยทางนปช.เองยังคงสนับสนุนให้เกิดการเลือกตั้งไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบใดก็ตาม ส่วนข้อเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมประธานนปช.บอกว่าโดยทั่วไปร่างรัฐธรรมนูญนั้นไม่มีหมวดปรองดองแต่หากคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะระบุเรื่องนี้ไว้ในรัฐธรรมนูญถือว่าทำได้ซึ่งจุดยืนของนปช.ในการลดความขัดแย้งโดยการนิรโทษกรรมประชาชนทุกสีทุกฝ่ายเว้นแต่แกนนำเจ้าหน้าที่รวมถึงนักการเมืองที่ต้องเข้าสู่การพิจารณาในระบบศาลยุติธรรมตามขั้นตอนกฎหมายครับ